Hi hi Welcome to Christmas Festival. My name is ฉันอัญชิดา My nickname is มินดา
My name is Tita Pa. My nickname is Fo. Today we will present about Christmas Day.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวันคริสต์มาส โฟทราบไหมคะว่าทำไมถึงมีวันคริสต์มาส
ตอนนี้รู้แค่วันวันคริสต์มาสตรงกับวันที่ สิบห้า ธันวาคมของทุกปี แต่ยังไม่ทราบความเป็นมาเลยค่ะ
งั้นเราไปฟังความเป็นมาของวันคริสต์มาสกันเลยค่ะ
Christmas means to worship the Mass of Christ and is derived from the word Christmas because Christmas Day is the day of Christian like to celebrate Mass. Christmas Day is celebrate the birth of Jesus. Children hang their stocking in front of fireplace and wait for gift from Santa on Christmas Eve.
ว้าวได้ความรู้มากมายเลย และแล้วโฟคิดว่าซานตาคลอสมีจริงไหมคะ และทำไมต้นสนถึงเป็นต้นคริสต์มาสได้
มาฟังความจริงเกี่ยวกับซานตาคลอสและต้นคริสต์มาสกันค่ะ Santa Claus is a fat old man wearing a wearing a red shirt and white beard come with reindeer and sleigh. Santa Claus is actually modeled after Saint Nicholas. Christmas tree which is from pine tree because it is a tree that is found in Europe and America. เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ มีใครเพิ่งรู้ความจริงเกี่ยวกับซานต้าไหมคะ
ที่แท้ซานตาคลอสก็คือนักบุญเซนต์นิโคลัสนั่นเอง แล้วคำศัพท์ที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสมีอะไรบ้างนะ
ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
Snowman แปลว่ามนุษย์หิมะ Santa Claus แปลว่าซานต้า Bell แปลว่ากระดิ่ง Gift แปลว่าของขวัญ Gingerbread แปลว่า ขนมปังขิง Beanie แปลว่าหมวก Ornament แปลว่าของตกแต่งต้นคริสต์มาส Stocking แปลว่าถุงเท้าคริสต์มาส Candy cane แปลว่าลูกหวาดค่ะ
ได้ฟังความเป็นมาเรื่องราวของซานตาคลอสแล้วก็คำศัพท์ของวันคริสต์มาส เราอยากรู้นอกจากคำว่า Merry ริสต์มาสยังพูดว่าอะไรได้อีกคะโฟ
ถ้าอยากรู้เราไปถามซานตาคลอสกันดีกว่าค่ะ
Ho ho, Merry Christmas and a Happy New Year. Wishing you a prosperous New Year. May Santa Claus bring everything you wish for. Merry Christmas. Praying you have a wonderful the summer. Bring this moment you will always remember.
จบกันแล้วนะคะ การให้ความรู้เกี่ยวกับวันคริสต์มาส
เจอกันใหม่คริสต์มาสปีหน้าค่ะ
Goodbye.